สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้พามากินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาเฮ็ดขนมไข่นกกระทาเนาะค่ะเนาะ ไข่นกกระทาของเราก็สิมีมันแก้วนึ่ง สีเหลืองหรือสีใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แป้งไข่นกกระทาเนาะค่ะ แป้งสำเร็จ เราก็จะมาบี้มัน บี้มันให้มันเป็นเนื้อก่อนเนาะค่ะ ให้มันเป็นเนื้อละเอียดก่อนค่ะ แล้วก็มาใส่แป้งเนาะค่ะเนาะ ใส่มือบี้เนาะค่ะ มือก็ล้างทำความสะอาดแล้ว บี้จนกว่ามันสิมุ่น บี้ไปเรื่อยๆ หลังจากบดละเอียดหรือบี้ให้มันละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็สิมาเทแป้งใส่ แป้งผงใส่เลย ค่ะ ก็นวด นวดให้เนื้อแป้งกับเนื้อมันเป็นเนื้อเดียวกัน นวดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ มันเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนวดแป้งเข้ากันแล้ว เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิมาปั้น แต่ว่าเราบ่ต้องไปใส่น้ำค่ะ มานวดเทแป้งสำเร็จรูปของขนมไข่นกกระทาใส่มัน แล้วก็นวด นวดไปจนกว่าสิเข้ากัน หรือว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะ แบบจั่งซี้ หลังจากนั้นเราก็สิมาปั้น ปั้นแล้วก็เราก็สินำไปทอด นี่ค่ะ ยับกล้องใหม่ก่อน ปั้นแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมด ก็สิไปตั้งกระทะทอดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เดือด ให้ร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยสิเอาขนมลง น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้วก็สิใส่ขนมลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ที่เราปั้นไว้ ใส่ลงไป ถ้ามันฟูขึ้นแล้วเราก็ขึงเนาะค่ะเนาะ ก็สิขึงให้มันแตกขึ้นใหญ่ๆ ก็จะขึง ขึง ขึงจนกว่ามันสิเหลืองสวยกรอบ นี่ค่ะ ประมาณนี้พอแล้วค่ะ ตักออกพักไว้ ทอดหลายบ่ได้ น้ำมันมันน้อย ก็สิทอดแบบนี้ไปจนกว่ามันสิแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จกันแล้วเนาะค่ะเนาะ แทนแทน เสร็จแล้ว ไข่นกกระทาของเฮาเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สีอาจจะเข้มไปนิดนึง เป็นบางส่วน ก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย